ราคาทองคำตลาดโลกนะครับในเช้าวันจันทร์นี้มีการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้งครับก็เลยหนุนในส่วนของตัวทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยบวกขึ้นมาพันกว่าบาทอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าภาพของราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยมีความผันผวนมากหลังจากราคาทองคำมีการ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับราคาเนี่ยก็ถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับแล้วก็มีการขยับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับภาพของการแกว่งตัวผันผวนของตัวราคาทองคำเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากแรงซื้อแรงขายที่มีการต่อสู้กันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยพื้นฐานครับที่พลิกไปพลิกมาภาพดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีการแกว่งตัวที่อยู่ในระดับที่สูงครับทั้งนี้ทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับหรือปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีกรอบการแกว่งตัวเนี่ยในกรอบประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเทียบจากไฮวัดมาที่โลนะครับขณะที่ราคาทองคำในวันจันทร์ที่ผ่านมาครับก็มีการแกว่งตัวผันผวนในระดับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับทองคำในแต่ละวันเนี่ยแกว่งตัวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยแกว่งตัวในระดับหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ภาพดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนหรือการเหวี่ยงตัวของราคาทองคำที่อยู่ในระดับสูงครับขณะที่ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทยนะครับเวลาเปิดตลาดมาหรือสมาคมค้าทองประกาศราคาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการประกาศปรับขึ้นลงของตัวราคาเนี่ยวันหนึ่งเป็นพันบาทเลยนะครับภาพดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงการเหวี่ยงตัวหรือการปรับขึ้นปรับลงของตัวราคาค่อนข้างมากครับทางนี้รอบนี้นะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีการไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์กลับมาเป็นปัจจัยหนุนตัวราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อยูเครนเสียสองเมืองหลักในภูมิภาคซาปอริเซียนะครับให้กับรัสเซียนะครับทางนี้เนี่ยประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนดูเหมือนว่าจะขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นครับเมื่อทางฝั่งเยอรมนีมีการออกคู่มือเตือนประชาชนให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์สงครามนะครับหรือพูดง่ายๆเลยครับว่ากำลังเตรียมให้กับประชาชนเข้าสู่ภาวะสงครามประชาชนจะได้รู้นะครับว่าหากเกิดการสู้รบกันระหว่างนาโต้กับทางรัสเซียเนี่ยประชาชนจะต้องมีการเตรียมพร้อมอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างไรครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดหรือความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับก็มีการบอกกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งพยายามมาเป็นกาวใจให้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนยุติลงนะครับบอกว่า รัสเซียเนี่ยต้องการสงบศึกและก็ยอมสงบศึกนะถ้ายูเครนยกแคว้นโดเนตสก์ทั้งแคว้นให้กับรัสเซียนะครับซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าทางยูเครนและก็นาโต้เนี่ยไม่สามารถรับได้นะครับเพราะว่าจะทำให้ทางรัสเซียเนี่ยมีการเข้าใกล้ในส่วนของทางนาโต้หรือกลุ่มสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ต้องบอกว่าภาพความขัดแย้งทางด้านสงครามการค้าครับกลับมามีแนวโน้มตึงเครียดอีกครั้งหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์สงครามการค้าเดี๋ยวผ่อนคลายเดี๋ยวตึงเครียดนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะครับออกมาขู่จีนบอกว่าหากวันที่หนึ่งพฤศจิกายน จีนไม่บรรลุข้อตกลงทางด้านการค้ากับทางฝั่งสหรัฐจีนเองอาจจะโดนอัตราภาษีเพิ่มในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์บอกว่าจะเก็บภาษีจีนในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บอกว่าอาจจะเก็บได้ในช่วงสั้นๆเท่านั้นไปไปมาๆเนี่ยจะขยับอัตราภาษีมาที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นครับว่าภาพสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มที่จะตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบกับภาพสงครามการค้านะครับระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นครับเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะครับมีการลงนามในข้อตกลงกับนายกรัฐมนตรีแอนโทนีของออสเตรเลียนะครับในการจัดหาหรือตกลงค้าขายแร่หายากนะครับซึ่งต้องบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยสืบเนื่องมาจากจีนเองมีการเล่นงานสหรัฐโดยมีการลดการส่งออกแร่หายากให้กับทางฝั่งสหรัฐนะครับทำให้สหรัฐไม่พอใจจนมีการประกาศที่จะเดินหน้าจัดเก็บอัตราภาษีการค้ารอบใหม่นะครับขณะที่จีนเองนะครับระงับการซื้อถั่วเหลืองจากทางฝั่งสหรัฐครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้สหรัฐไม่พอใจนะครับสหรัฐก็เลยหาทางออกโดยการติดต่อทางออสเตรเลียเพื่อจัดหาซื้อแร่หายากเพื่อกลับเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับทางนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยนะครับว่าภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะสหรัฐเนี่ยจะมีแร่หายากใช้แบบไม่จำกัดเลยประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้แนวโน้มความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มที่จะทวีความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ภาพสงครามการค้าในรูปแบบของการตั้งอัตรากำแพงภาษีมีแนวโน้มที่จะไต่ระดับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่อยากจะให้นักลงทุนจับตาดูณปัจจุบันนะครับก็คือภาพสถานการณ์เกี่ยวกับวิกฤตภาคธนาคารนะครับในฝั่งสหรัฐนะครับหลังจากมีรายงานว่ากำลังจะเกิดวิกฤตภาคธนาคารในระดับภูมิภาคทางนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการรายงานนะครับถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะแบงก์รันหรือการล่มสลายของระบบภาคธนาคารหลังจากธนาคารในระดับภูมิภาคมีการออกมาเปิดเผยครับว่ากำลังเผชิญกับภาวะขาดทุนหรือการผิดนัดชำระหนี้ของการปล่อยสินเชื่อในระดับที่สูงมากนะครับภาพความเสี่ยงดังกล่าวทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าอาจจะเกิดภาพของภาวะแบงก์รันคล้ายๆกับปี สองพันยี่สิบสาม ครับแม้ว่าภาคธนาคารต่างๆจะมีการออกมาเปิดเผยนะครับหรือแสดงท่าทีต่อแนวโน้มที่ว่าสถานการณ์ภาวะแบงก์รันเนี่ยอาจจะไม่ได้วิกฤตเหมือนกับช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่สิ่งที่นักลงทุนในตลาดเงินและก็ตลาดทุนเห็นครับก็คือบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนมีพฤติกรรมคล้ายกันเลยนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ Silicon Valley มีการถูกภาวะแบงก์รัน ทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตัวตลาดพันธบัตรระยะสั้นก็คือ สอง ปี แล้วก็ สิบ ปีเนี่ยมีการร่วงลงอย่างต่อเนื่องครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนมีความวิตกกังวลนะครับว่าภาพของวิกฤตภาวะแบงก์รันอาจจะกลับมาอีกครั้งเมื่อบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตัวตลาดพันธบัตรมีสัญญาณของการลดระดับลงมาหรือเป็นการปรับฐานลงมาครับภาพดังกล่าวก็สะท้อนนะครับให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยมีการเข้าถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับรวมทั้งทองคำครับซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวหรือการร่วงลงของบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตัวตลาดพันธบัตรนะครับทำให้หลายคนเนี่ยยังคงมองว่าน่าจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อประคับประคองภาคสินเชื่อในฝั่งสหรัฐนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่มีการเร่งตัวขึ้นหรือลดอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นนะครับซึ่งสัญญาณแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาลงรวมทั้งบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนของตัวตลาดพันธบัตรซึ่งสะท้อนทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนและตลาดพันธบัตรได้เป็นอย่างดีนะครับที่มีการปรับตัวลงก็เป็นอีกหนึ่งแรงหนุนที่กลับเข้ามาดันในส่วนของตัวราคาทองคำให้มีการไต่ระดับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับอย่างไรก็ตามณตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอาจจะประเมินนะครับสถานการณ์ภาวะแบงก์รันหรือวิกฤตภาคธนาคารทางด้านสินเชื่อต่อแนวโน้มการเปิดเผยผลประกอบการของภาคธนาคารที่จะมีการทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งผลประกอบการเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดหรือเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางแนวโน้มความแข็งแกร่งของภาคธนาคารว่ามีกำไรหรือขาดทุนกันแน่นะครับซึ่งถ้าผลประกอบการออกมาย่ำแย่หรือขาดทุนจากการผิดนัดชำระหนี้หรือหนี้เสียหรือการปล่อยสินเชื่อแล้วมันเป็นหนี้เน่านะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมาเร่งตัวทองคำให้มีการปรับตัวขึ้นแต่ถ้าผลประกอบการแข็งแกร่งนะครับแล้วก็หนี้เสียเนี่ยไม่ได้มากเหมือนกับที่หลายคนวิตกกังวลนะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็อาจจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้ครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะครับที่จะกลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำดังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับราคาทองคำ มีภาพของการผันผวนหรือมีการแกว่งตัวไปมานะครับระยะสั้นเนี่ยอาจจะเห็นทองคำมีลักษณะของการแกว่งอยู่ในกรอบนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าราคาทองคำนะครับยังสามารถทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้นะครับหรือมีภาพของการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาในระดับจำกัดนะครับ วาย แอล จี เนี่ยยังมองว่าน่าจะเห็นการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของตัวราคาได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมีการทดสอบ all time high หรือปรับตัวขึ้นมาทดสอบระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์สองครั้งแล้วนะครับในโซนระดับ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในวันศุกร์และ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยระดับดังกล่าวถือว่าเป็นโซนหรือเป็นเป้าหมายที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับทั้งนี้เนี่ย วาย แอล จี มองว่าถ้าทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเป็นไปอย่างจำกัดนะครับไม่หลุดแนวรับ สี่พันสามร้อยห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway up ในระยะสั้นนะครับยังแนะนำสำหรับนักลงทุนที่ไม่มีทองคำนะครับเสี่ยงซื้อที่แนวรับระดับดังกล่าวครับแต่ถ้าหลุดลงมากรอบในทิศทาง sideway หรือการแกว่งตัวของทองคำที่ไม่ควรหลุดคือ สี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับคิดเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับคำนวณจากอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสองบาทหกสิบสอง สตางค์ก็จะอยู่ที่ระดับ หกหมื่นหกพันหกร้อย บาทเป็นรับแรกแล้วก็รับสำคัญเนี่ย หกหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าราคาไม่หลุดยังมีลุ้นทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อครับแนวต้านที่ต้องระมัดระวัง สี่พันสามร้อยแปดสิบ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตอนนี้เนี่ยชนสองรอบเป็น double top แล้วนะครับถ้าชนรอบที่สามแล้วไม่ผ่านอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้เนี่ย ระดับดังกล่าวคิดเป็นทองไทย หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับก็ต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยเคย all time high หรือทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำในวันศุกร์นะครับถ้า Gold Spot เหวี่ยงไปถึง สี่พันสามร้อยแปดสิบ แปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทองไทยก็มีลุ้น all time high ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนอยู่แถวๆระดับ สามสิบสองบาทหกสิบสอง สตางค์ณปัจจุบันนะครับถ้าผ่านไปได้เป้าหมายถัดไปอาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับก็จะมีแนวต้านจิตวิทยาที่ระดับ สี่พันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยเนี่ย หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับนอกจากปัจจัยพื้นฐานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยจับตาการรายงานหรือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับทางนี้เนี่ยในวันอังคารหรือวันนี้นะครับจะมีคุณคริสตินลากาดนะครับประธานธนาคารกลางยุโรปมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยชี้นำทิศทางสกุลเงินยูโรนะครับในฝั่งสหรัฐครับจะเป็นคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับผู้ว่าการเฟดออกมากล่าวสุนทรพจน์ซึ่งช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ government shutdown นะครับตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการรายงานหรือมีการเปิดเผยมากนักครับในส่วนของวันพุธทางฝั่งอังกฤษจะเป็นการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ประจำเดือนกันยายนและวันพุธก็คุณคริสตินลากาดเนี่ยประธานธนาคารกลางยุโรปก็ยังมีการกล่าวสุนทรพจน์เพิ่มเติมนะครับและวันพุธเนี่ยจะมีการเปิดเผยข้อมูลการประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นการประมูลพันธบัตรระยะยาวนะครับก็อาจจะต้องตามดูครับว่าการประมูลพันธบัตรจะมีการเสนอบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับถ้าบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนมีการประมูลออกมาแล้วต่ำลงก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำและก็จะเป็นปัจจัยสะท้อนว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดน่าจะมีการปรับลงได้ในปีนี้และปีหน้าในระดับที่ค่อนข้างมากเพราะว่าการประมูลพันธบัตรเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนภาพของทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่มีความชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนทองคำกับ วาย แอล จี Bullion International นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อดูราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์นะครับก็ต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายเนี่ยดีมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ